สวัสดีครับกับวิถีบ้านๆข้างทางครับ นี่ก็อยู่อำเภอหนองวัวซอครับนี่ จังหวัดอุดรธานีครับ นี่แหละครับ มาแวะเบิงสายตกปลาครับนี่น่าจะเป็นปลาแข้งครับนี่ครับ อยู่หนองน้ำหนองวัวซอครับโอ้นี่ครับ หลายคนมากครับนี่อ้อมสาเลยครับนี่ นี่ครับ เป็นทีมงานคณะกรรมการครับ
1.0นะครับยังไม่ผ่านนะครับ
นี่ทีมงานคณะกรรมการโอ้นี่
สำหรับปลาที่ขึ้นก้อนบนเวลา
นี่ครับเพิ่นได้ปลามาสั่งแล้วครับนี่ สายปลาแข้งครับนี่โอ้นี่นี่
ทีมงาน เมียด่ายังมาอยู่นะครับ โดยเด็ดครับตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับ
โอ้นี่ครับสายปลาแข้ง
1.5นะครับปลาตะเพียนตัวนี้นะครับทีมงานเมียด่ายังมาอยู่นะครับ
น่า สายปลาแข้งครับมาสั่งน้ำหนักกันครับ
ครับเปิดชั่วโมง
นี่ได้แล้วครับนี่โอ้พูดนะโอ้กินดีเลยครับนี่พูดนะพูดนะ
ครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับรถจังปลาก็เป็นพยานได้นะครับ ว่าขึ้นก่อนหมด้เวลานะครับ
โอ พูดนะครับ จอดเลย
งาน
มาครับเดี๋ยวผมพายาง
ช้างใหญ่อายาลาครับ
<coughs> ยางเบิ้งบรรยากาศรอบหนองครับนี่โอ้ขั้นเป็ดเลี้ยงลายทรายครับเพียโอ้พูดนะ
4.8นะครับปลาสวายตัวนี้นะครับ
เต็มเลยครับคนอยู่นี่ครับ
มาอยู่ ครับสำหรับชั่วโมงทองชั่วโมงแรกนะครับทีมงาน
ครับ มันเป็นตลาด มันเป็นอัน <laughs> มันเป็นตลาดนัด
โอ้อยากหลับแล้วบัดนี้
<laughs> โอ้ยคือวางสั่นครับ <laughs> ว่าเขาเลยบ่ครับคืออยากนอนแล้วโอ้พูดนะครับ นาดินครับพูดนะ
งามหลาย
สวยงาม กับอีกหนึ่งทีมงานครับสายป่า พาเพลินครับนี่ทีมงานเพิ่น มาทานครับ <laughs>
พวงมาลัยมันต้องที่แยกไฟแดง
ครับกับ
เบ็ดพันกันครับ
อีกหนึ่งทีมงานครับนี่ ทีมร้อยเงินเมียครับนี่มาเบิ่งครับหน้าเพิ่น นี่
ปลาหน่อย
ใส่หน่อยนะครับ เออ ปวดอ่ะ ยี่สบบ่ครับ เออนนจันทร์ โอ้ใส่หน่อย ป่านนจันทร์ครับ โอ้นี่ครับ ท่าสวยๆครับในการตีเบ็ด เอกลักษณ์ของการตีเบ็ดครับต้องอ่อนโยน เอาครับนี่ตีไปแล้วครับอีกขั้นหนึ่งครับผมนะ พั่วนะครับอยู่กลางเลยครับผมนะ โอ้สุดยอด นี่แหละครับกับบรรยากาศครับ มักไผมักมันครับ มักไผมักมัน ผู้ใดมักกินเหล้าก็กินเหล้าผู้ใดมัก ตกปลาก็ตกปลาครับนี่แหละครับ บ่ว่ากันครับนี่แหละครับกับบรรยากาศ การตกปลา ครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับกับวิถีบ้านๆข้างทาง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับผมมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ